เอาวะเอาเหวยแจ็คแพ้กับกลุ่มก้าวปอกดาบแดงเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับวันพีและสาวกวันพีทุกท่านนะฮะพบกับพวกเรา AllB Channel และผมเดโมกับ One Piece Talk ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด One Piece Talk ตอนนี้มีอะไรให้ทอล์กกันบ้าง ไปชมกันเลยฮะ เรื่องแรกครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของ ดี เอ็กซ์ Drake นะฮะที่ได้กระโดดมาจะเอลูฟี่ในตอนที่แล้วนะครับพร้อมทั้งขอเข้าร่วมกลุ่มเป็นพันธมิตรด้วยอีกหนึ่งคนนะซึ่งในตอนนี้นะครับเดรกเองก็ได้ย้อนอดีตนะครับคิดถึงความหลังสมัยที่คุยกับโคบี้อีกแล้วนะว่าลูฟี่น่ะเป็นคนที่ดึงดูดทุกคนเอาง่ายๆแบบโคบี้โคตรอวยอ่ะอวยเต็มที่นะครับจนกระทั่งเดรกนี่ก็น่าจะเล็งเห็นถึงความสามารถของลูฟี่นะฮะแต่ตัวเดรกเองนะครับก็ไม่ได้บอกเหตุผลที่มาแฝงตัวอยู่ในวาโนะคุนิแห่งนี้ซึ่งกลุ่มหมวกฟางกับเดรกนะฮะก็มีปากมีเสียงกันนิดหน่อยในเหตุการณ์ที่เดรกเนี่ยจะมาขอเป็นพันธมิตรด้วยนะแต่ลูฟี่ก็เอออห่อหมกไปซะอย่างนั้นนะด้วยเหตุผลง่ายๆของลูฟี่นั่นก็คือเดรกเนี่ยโดนขับออกจากตำแหน่งนั้นนะฮะขับออกจากกลุ่มของไคโดแล้วนะลูฟี่ก็ให้เข้ากลุ่มไปซะอย่างนั้นแต่สุดท้ายนะครับจากเหตุการณ์การชุลมุนนะฮะก็ทำให้เดรกได้เข้าร่วมกลุ่มกับกลุ่มหมวกฟางนะครับในเงื่อนไขที่ตัวเดรกนะฮะจะอาสารับหน้าที่ต่อสู้กับสแครตแมนอาพูนั่นเองนะซึ่งการอาสาในครั้งนี้นะฮะก็ทำให้โซโลนะครับยอมรับในตัวเดรกเนื่องด้วยเงื่อนไขที่มีศัตรูคนเดียวกันแค่นั้นเลยนะครับนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้กลุ่มหมวกฟางก็มีเดรกมาเป็นหนึ่งในตัวช่วยนะที่จะช่วยกันขัดขวางลูกน้องลูกสมุนของไคโดนะครับตัดกำลังอะไรก็ว่ากันไปขณะเดียวกันนั่นเองนะครับขณะที่เดรกเนี่ยได้เข้าเผชิญหน้ากับสแครตแมนอาพูนะครับก็มีลูกกระสุนสาดมาอย่างรัวนะครับจากบริเวณด้านบนซึ่งแงนหน้ามองขึ้นไปนะฮะก็เจอควีนอยู่บนนั้นโดยตัวเดรกเองนะครับก็ได้บอกกับโซโลว่าคิดเหรอว่าของแค่นี้นะจะฆ่าฉันได้แล้วตัวเองก็สะดุดนิดนึงนะ นานี้หรือว่ากระสุนนี่มันนะครับถ้าให้เราเดาก็อย่างที่คิดกันไว้นะฮะกระสุนที่ควีนนะครับใช้ยิงกราดนะครับใส่กลุ่มของเดรกและโซโลนะฮะน่าจะเป็นกระสุนหินไคโรนะครับถ้าให้เราเดากันนะทำให้เดรกเนี่ยโดนกระสุนเข้าไปนะครับและอาจจะใช้พลังของผลปีศาจไม่ได้ก็เป็นได้ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันนะครับวาโนะคุนินะเป็นหนึ่งเมืองนะครับที่มีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุหินไคโรให้เป็นอุปกรณ์ต่างๆได้ก็ไม่น่าแปลกอะไรนะครับที่กระสุนพวกนี้นะครับจะทำมาจากหินไคโรเช่นเดียวกันเออถัดจากเรื่องของเดรกนะครับก็ ยังทำให้เราได้เห็นนะฮะอีกคู่ต่อสู้กลุ่มหนึ่งนะนั่นก็คือนามิกับอุซปนะครับที่เผชิญหน้ากับเพจวันและอุนติเรียกได้ว่านามิและอุซปเนี่ยลากเพจวันและอุนติออกจากสนามรบตรงนั้นนะฮะคาดว่าก็น่าจะไปต่อสู้กันในจุดจุดหนึ่งที่ลดการชุลมุนในช่วงตรงกลางนี้ออกไปนะครับ เรื่องสุดท้ายครับที่น่าสนใจมากๆนะฮะในตอนนี้นั่นก็คือการต่อสู้นะครับด้านบนของเกาะโอนิงาชิมะของกลุ่มก้าวปอกดาบแดงและกลุ่มของไคโดนะครับและแจ็ค ในตอนนี้นะฮะก็ตัดภาพมาอย่างรวดเร็วหลังจากการเข้าปะทะกันในตอนที่แล้วแจ็คนะครับถึงกับงาหักเกือบตายนะฮะ บริเวณตานี่โดนข่วนมาด้วยนะครับล้มทั้งยืน จนทำให้ไคโดเนี่ยต้องออกโรงนะครับมาปกป้องแจ็คเอาไว้นะเพื่อไม่ให้แจ็คเนี่ยขาดใจตายไปซะก่อนนะครับก็ยังถือว่าเป็นหัวหน้าที่จะเรียกว่าดีไหมก็ดีนะ <laughs> ปล่อยลูกน้องแบบเกือบตายก่อนแล้วค่อยมาปกป้องอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งแจ็คเองก็ได้พ่ายแพ้ให้กับอินุอาราชิและเนโกมามุชิในร่างของซูลองนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันซูลองนี้แบบโหดสัตว์รัสเซียมากๆนะฮะไม่มีทางที่แจ็คเนี่ยจะสู้ได้แต่นะครับถ้าเราเทียบสเกลพลังกันแล้ว แจ็คเนี่ยก็ซัดไปหลายตัวนะครับนอกจากเนโกมามุชิและอินุอาราชิก็ยังมีเผ่ามิงอื่นๆซึ่งในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่านอนกองกันไปหลายสิบตัวนะครับทำให้เราได้เห็นพลังความถึกของแจ็คนะฮะจริงๆแล้วแจ็คเนี่ยไม่ได้กระจอกเลยนะครับผมว่าแจ็คเนี่ยเก่งในระดับหนึ่งนะฮะแต่ในตอนนี้เนี่ยมันโดนรุมแบบโอ้ รุมเป็นสิบตัวนะใครจะไปสู้ได้ใช่ไหมฮะในจังหวะที่ไคโดนะครับออกโรงปกป้องแจ็ค ไคโดได้ยิงลำแสงนะครับลมหายใจอเวจีนะโบโรเบสนะใส่กลุ่มก้าวปอกดาบแดงซึ่งคิเนมอนนะครับใช้วิชาเพลิงจิ้งจอกเฉือนเพลิงตัดผ่าครึ่งท่าพ่นไฟของไคโดไปอย่างหน้าตาเฉยจนกระทั่งสร้างบาดแผลให้กับไคโดที่บริเวณปากได้เลยนะฮะ ซึ่งได้ย้อนกลับไปนะครับในภาคเกาะพังฮาศาสตร์นะฮะตัวของคิเนมอนนะครับได้ถูกพูดถึงว่าเป็นบุคคลที่สามารถ ผ่าเปลวเพลิงได้นะครับสามารถฟันไฟได้ นะปูมาอย่างยาวนานนะครับไม่คิดว่าจะได้เห็นกับตาอย่างจริงจังนะครับในตอนนี้นะครับซึ่งพลังนี้ก็ได้สร้างบาดแผลกับไคโดทำให้เราเห็นว่าครับคิเนมอนนะฮะที่เดินทางข้ามเวลามานะครับถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัยยี่สิบปีที่แล้ว คิเนมอนก็มีความเก่งกาจแบบเก่งโคตรๆอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเก่งเอาตอนปัจจุบันไม่ใช่นะครับคิเนมอนเนี่ยเก่งมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่น่าจะเพราะเหตุการณ์ต่างๆนะครับรวมถึงคำสั่งเสียของโอเด้งนะก็เลยไม่ได้ทำให้คิเนมอนเนี่ยได้โชว์ฝีมืออย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างครั้งนี้ นะครับและเรายังคาดหวังกับตัวละครอื่นๆในเก้าปอกดาบนะฮะที่จะสามารถสร้างบาดแผลให้กับไคโดได้ซึ่งก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้นะว่าการที่ปูดาบเอ็นมะว่าเป็นดาบที่ฟันไคโดเข้านะครับและดาบเล่มนั้นตอนนี้อยู่กับโซโลเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปที่จะต้องเอาดาบเล่มนั้นเนี่ยมาฟันกับไคโดนะฮะซึ่งการที่ดาบนะครับถูกพูดถึงว่าเป็นดาบที่สามารถฟันเข้าเนื้อของไคโดที่แข็งแกร่งมากๆได้กลับกลายเป็นว่านะครับความแข็งแกร่งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานซึ่งผมก็หวังว่านะครับเราจะได้เห็นความแข็งแกร่งของเก้าปลอกดาบคนอื่นๆนะครับในรูปแบบของการฟันเข้าเนื้อเข้าหนังของไคโดในร่างมังกรได้อีกด้วยนะ เรียกได้ว่านี่ตอนต่อไปนี่เดากันไม่ถูกเลยนะฮะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินไปอย่างไรนะครับด้านบนก็สุดมันด้านล่างก็ซัดกันนัวนะครับเราก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปนะฮะ สำหรับวันพีชตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ หรือถ้าอยากพูดคุยกับเรานะครับเชิญได้ที่เพจ AllB Channel และกลุ่ม One Piece Talk Thailand ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า AllB สวัสดีครับ